สวัสดีนะคะ นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 โรงเรียนเทศบาล1วัดประตูสารนะคะ ก็มาพบกับคุณครูอภัสราเจริญผลนะคะ ในรายวิชาดนตรีนาฏศิลป์สำหรับสัปดาห์นี้นะคะ เรื่องที่ครูจะมาสอนก็คือ ปัจจัยที่ทำให้งานดนตรีได้รับการยอมรับจากสังคมค่ะ ก่อนอื่นนะคะ เราไปดูที่ ตัวชี้วัดกันก่อนเลยค่ะส 2.2 ม 3/2 อภิปรายลักษณะเด่นที่ทำให้งานดนตรีนั้นได้รับการยอมรับนะคะ เมื่อนักเรียนเรียนแล้วนะคะ นักเรียนจะต้องสามารถอธิบายลักษณะเด่นที่ทำให้งานดนตรีนั้นได้รับการยอมรับได้นะคะ ทีนี้เรามาเข้าสู่เนื้อหากันเลยค่ะ ปัจจัยที่ทำให้งานดนตรีได้รับการยอมรับจากสังคม ดนตรีนะคะเป็นมรดกทางศิลปวัฒนธรรมของชาติ ที่เสริมสร้างความแข็งแกร่งให้กับคนในสังคม การสร้างสรรค์งานดนตรีมาอย่างต่อเนื่องตั้งแต่อดีตสู่ปัจจุบันนะคะ แม้ว่าบางช่วงสมัยนั้นดนตรีอาจจะได้พบกับสภาวะวิกฤตมาบ้างนะคะ แต่ก็ยังสามารถดำรงคุณค่าให้อยู่คู่กับสังคมในปัจจุบันได้อย่างสมบูรณ์ โดยในที่นี้นะคะก็จะกล่าวถึงปัจจัยสำคัญที่ทำให้งานดนตรีนั้นได้รับการยอมรับจากสังคม เรามาดูที่ปัจจัยแรกกันก่อนเลยค่ะ ปัจจัยแรกนะคะคือปัจจัยด้านความเจริญทางวัฒนธรรม ดนตรีมีความสำคัญและมีคุณค่าอย่างยิ่งต่อวัฒนธรรมของชาติ ในอดีตนะคะ ประเทศไทยมีการนำดนตรีไทยเข้าไปเป็นส่วนหนึ่งของกิจกรรมทางประเพณีต่างๆ ทั้งในพระราชพิธีและพิธีกรรมต่างๆของประชาชนนะคะ กิจกรรมทางประเพณีของประชาชนนะคะ ก็จะมีการนำเอาวงดนตรีเนี่ยไปบรรเลงเป็นส่วนหนึ่งของงานนั้นๆ เช่น งานทำบุญขึ้นบ้านใหม่ งานทำขวัญนาค งานมงคลสมรส งานวันเกิด งานสมโภชเฉลิมฉลองต่างๆ งานเทศกาลตามประเพณี งานศพเป็นต้นนะคะ ซึ่งได้ยึดถือและก็ปฏิบัติกันมาจนถึงปัจจุบัน ทำให้คนไทยมีความรักความผูกพันกับวิถีชีวิตและก็ประเพณีไทยนะคะ มีความคิดและมีทัศนคติที่ดีต่อดนตรี จนเกิดว่าความรู้สึกว่าดนตรีเนี่ยเป็นส่วนหนึ่งของชีวิต โดยเฉพาะดนตรีไทย ที่ช่วยสะท้อนให้เห็นถึงความเจริญรุ่งเรืองทางวัฒนธรรมของไทยได้เป็นอย่างดีนะคะ ในปัจจุบันนะคะ ทุกประเทศในโลกเนี่ยต่างมีศิลปวัฒนธรรมที่แสดงถึงความเป็นเอกลักษณ์ของชาติ ที่พบเห็นได้เสมอนะคะในงานสำคัญต่างๆ เช่น การแข่งขันกีฬาระหว่างประเทศนะคะ ประเทศที่เป็นเจ้าภาพนะก็จะแสดงออกอย่างชัดเจนนะคะ เช่นการนำเอาศิลปวัฒนธรรมของชาติตนเองเนี่ยมาแสดงให้ชาวโลกได้ชื่นชม สะท้อนให้เห็นถึงความเจริญรุ่งเรืองทางวัฒนธรรม ซึ่งประเทศไทยนะคะก็เช่นเดียวกัน เมื่อได้รับหน้าที่เป็นประเทศเจ้าภาพในการจัดการแข่งขันกีฬาระหว่างประเทศนะคะ หรืองานต้อนรับอาคันตุกะจากต่างประเทศนะคะ รัฐบาลไทยเนี่ยก็จะนำเอาศิลปะการแสดงประเภทต่างๆ และการบรรเลงเครื่องดนตรีเนี่ยมาจัดแสดงนะคะ ก็เพื่อ เป็นการแสดงออกถึงความเจริญรุ่งเรืองทางวัฒนธรรมของชาติไทยเนี่ยให้กับชาวโลกนะคะ ได้รับรู้รับชมนะคะ ซึ่งก็จะมีการ แสดงศิลปวัฒนธรรมในหลายๆรูปแบบเลยล่ะค่ะ ทีนี้เรามาดูปัจจัยต่อไปนะคะ ปัจจัยด้านความเจริญก้าวหน้าทางเทคโนโลยีนะคะ ความเจริญก้าวหน้าทางเทคโนโลยีเนี่ยทำให้งานดนตรีนะคะ กลายมาเป็นที่ยอมรับของคนในสังคมอย่างกว้างขวาง ซึ่งเทคโนโลยีต่างๆที่พัฒนาขึ้นมานะคะ ก็เพื่อนำมาใช้พัฒนางานดนตรี ให้คนในสังคมเนี่ยเข้าถึงดนตรีได้ง่ายมากขึ้นนั่นเองค่ะ เกิดขึ้นมาตั้งแต่สมัยของโทมัส อัลวา เอดิสันนะคะ ซึ่งเป็นนักวิทยาศาสตร์ชาวอเมริกันนะคะ ได้คิดประดิษฐ์เครื่องบันทึกเสียงขึ้นเมื่อปีพ.ศ. 2420 วงการดนตรีทั้งไทยและสากลนะคะ ก็ได้นำเอาเครื่องบันทึกเสียงดังกล่าวเนี่ยมาสร้างสรรค์งานดนตรี บันทึกเสียงเพลง เสียงขับร้อง เสียงปราศัยนะคะ แล้วก็ข้อมูลเสียงต่างๆ ไว้เป็นสมบัติให้ชนรุ่นหลังนะคะ ซึ่งนักเรียนเนี่ยก็สามารถนำมาใช้ศึกษาหาความรู้ได้มาจนถึงในปัจจุบันนี้นะคะ เราไปดูรูปภาพนะคะ เป็น เทคโนโลยีต่างๆนะคะ ที่เกี่ยวข้องกับงานดนตรีนะคะ นักเรียนจะเห็นว่าจะมีรูปร่างหน้าตารูปแบบนะคะ ซึ่งนักเรียนบางคนอาจจะไม่เคยเห็นมาก่อนนะคะ ก็เป็นวิวัฒนาการนะคะที่มีการพัฒนาขึ้นมาเรื่อยๆ ซึ่งในปัจจุบันนี้นะคะ นักเรียนเราก็แค่มีมือถือเพียงเครื่องเดียวนะคะ เราก็สามารถเข้าถึง สื่อหรือดนตรีหรือมิวสิกวิดีโอได้อย่างง่ายดายนะคะ ซึ่งก็ ถือว่าเป็นความเจริญก้าวหน้าในเรื่องของเทคโนโลยีเช่นเดียวกันนะคะ ต่อไปเรามาดูปัจจัยด้านค่านิยมและการปรับเปลี่ยนให้เข้ากับยุคสมัยค่ะ ค่านิยมของสังคมไทยที่มีต่อเรื่องต่างๆนะคะ สามารถเปลี่ยนแปลงไปได้ตลอดเวลา ซึ่งงานดนตรีก็เช่นเดียวกันค่ะ งานดนตรีสามารถปรับเปลี่ยนให้เข้ากับยุคสมัยได้ โดยในอดีตนะคะ พระมหากษัตริย์ไทยเนี่ยทรงถือเป็นพระราชกรณียกิจประการหนึ่งเลยนะคะ ที่ส่งเสริมงานดนตรีของชาติให้เจริญรุ่งเรืองนะคะ บรรดาพระบรมสานุวงศ์นะคะ ข้าราชการผู้ใหญ่นะคะ ก็มีค่านิยมในการส่งเสริมดนตรีไทย มีการพัฒนาวงดนตรีและก็อุปถัมภ์นักดนตรีนะคะ ส่วนในหมู่ประชาชนเนี่ยก็มีค่านิยมในการนำวงดนตรีไทยไปบรรเลงเป็นส่วนหนึ่งของงานต่างๆ ทั้งงานมงคลและงานอวมงคล งานมงคลนะคะที่เรามักจะพบเห็นโดยทั่วไปก็เช่น ทำบุญขึ้นบ้านใหม่ เปิดร้านนะคะ บวงสรวง หรือ งานพิธีการต่างๆนะคะ ส่วนงานอวมงคลที่เรามักจะพบเห็นโดยทั่วไปนะคะ ก็เช่นงานศพนั่นเองนะคะ ในปัจจุบันนะคะ ระบบสังคมมีการเปลี่ยนแปลงไปเป็นอย่างมาก โครงสร้างทางวัฒนธรรมก็เปลี่ยนแปลงไป ค่านิยมของคนไทยที่มีต่อดนตรีนะคะ ก็ยังคงอยู่ รัฐบาลไทยเนี่ยก็ยังสนับสนุนแล้วก็ทำนุบำรุงดนตรีไทยอยู่เสมอนะคะ เช่นการจัดตั้งสถาบันการศึกษาที่ทำหน้าที่เกี่ยวกับการผลิตนักดนตรีไทย มหาวิทยาลัยต่างๆนะคะ ก็ได้เปิดการศึกษาวิชาเอกดนตรี ระดับโรงเรียนนะคะ ทั้งประถมศึกษาและมัธยมศึกษานะคะ ก็มีการจัดรายวิชาดนตรีให้ผู้เรียนเนี่ยได้ศึกษาและฝึกปฏิบัติดนตรี ผู้เรียนนะคะมีค่านิยมที่ดีต่อดนตรีไทย ทำให้คนรุ่นใหม่เล็งเห็นความสำคัญในการศึกษาเรียนรู้ และใช้ดนตรีเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตได้อย่างคุ้มค่านะคะ สถาบันการศึกษานะคะที่ผลิตนักดนตรีนะคะ ก็เช่นวิทยาลัยนาฏศิลป์นะคะ ซึ่งในทั่วทั้งประเทศนะคะ ก็จะมีทั้งหมด 12 แห่งด้วยกันนะคะ แล้วก็ทั้งในระดับมหาลัยเองนะคะ ก็จะมีสาขาวิชา ดนตรีไทย ดนตรีสากลเช่นเดียวกัน รวมไปถึงทั้งโรงเรียนประถมและมัธยมนะคะ ก็จะมีในรายวิชาของดนตรีไทยนะคะ ดนตรีนะคะ ให้นักเรียนเนี่ยได้ศึกษานะคะ แล้วก็ยังมีการจัดตั้งเป็นชมรมชุมนุมต่างๆนะคะ รวมถึงโรงเรียนของเรานะคะ ก็มีเช่นเดียวกันนะคะ ส่วนรัฐบาลนะคะ มีการสนับสนุนก็เช่นการจัดงานศิลปหัตถกรรมนะคะ ซึ่งเป็นงานการแข่งขันความสามารถของนักเรียนนะคะ เกี่ยวกับทักษะด้านต่างๆนั่นเองค่ะ ฉะนั้นเราจะเห็นได้ว่าในปัจจุบันนะคะ ผู้เรียนนะคะก็ จะ ให้ความสำคัญเมื่อเรียนรู้แล้วนะคะก็นำไปใช้ให้เกิดประโยชน์นะคะไม่ว่าจะเป็นเล่นเพื่อความเพลิดเพลินเพื่อความผ่อนคลายนะคะแล้วก็ยังใช้ ประกอบอาชีพได้อีกด้วยนะคะ การปรับเปลี่ยนดนตรีนะคะให้เข้ากับยุคสมัยและค่านิยมที่เปลี่ยนแปลงไปนะคะเมื่อวัฒนธรรมดนตรีตะวันตกเนี่ยได้เข้ามาเผยแพร่ ในสังคมไทยนะคะก็จึงเกิดเป็นวงแตรวงขึ้นมานะคะมีการนำเอาเพลงไทยมาบรรเลงด้วย วงแตรวงนะคะจำนวนมากมีการเปลี่ยนแปลงไปนะคะใช้ดนตรีในงานรื่นเริงหรือขบวนแห่จากเมื่อก่อนนะคะเวลาเราจะแห่งานอะไรก็แล้วแต่เดี๋ยวเราก็จะใช้วงกลองยาววงมโหรีนะคะในการแห่แต่ว่าปัจจุบันเนี้ย ก็ได้มีการนำเอาเครื่องเสียงแล้วก็วงดนตรีเนี่ยมาไว้บนรถบรรทุกนะคะแล้วก็เล่นดนตรีอยู่บนรถบรรทุกนะคะเป็นที่รู้จักกันในชื่อว่ารถแห่นั่นเองนะคะครูเชื่อว่านักเรียนหลายคนรู้จักกันดีนะคะเมื่อสังคมไทยนะคะนิยมฟังเพลงที่บรรเลงด้วยวงดนตรีสากลนะคะศิลปินนะคะดนตรีเนี่ยก็นำเอาเพลงไทยมาขับร้องเนื้อเต็มนะคะแล้วก็บรรเลงด้วยวงดนตรีสากลเป็นศิลปะผสมผสานนะคะซึ่งรวมไปถึง เพลงลูกทุ่งด้วยเช่นเดียวกันซึ่งครู เชื่อว่าพอนักเรียนได้ยินนะคะมันก็จะเป็นการ ทำให้นักเรียนเนี่ยเกิดความรื่นเริงบันเทิงนะคะแล้วก็เกิดความสนุกสนานนะคะแบบเราก็จะแบบมีอารมณ์ร่วมไปกับ วงดนตรีรถแห่นี้เป็นอย่างมากนะคะซึ่งอันนี้ก็คือ การเปลี่ยนแปลงไปนะคะสำหรับดนตรี กับยุคสมัยนะคะที่มันปรับเปลี่ยนไปนั่นเอง ทีนี้เรามาดูนะคะนอกจากนั้นแล้วนะคะก็ยังมีการนำเอาดนตรีไทยและดนตรีสากลเนี่ยมาผสมผสานกันนะคะมาบรรเลงเข้าด้วยกันนะคะจนได้รับความนิยมชมชอบจากผู้ฟังในขณะเดียวกันนะคะก็มีการนำเอาเครื่องดนตรีของต่างชาติเนี่ยมาบรรเลงประกอบเพลงไทยนะคะเช่นกู่เจิ้งนะคะหรือซอเออร์หูนะคะซึ่งในปัจจุบันนะคะดนตรีไทยเนี่ยก็มีทั้งดนตรีไทยเดิมดนตรีสากลและก็ดนตรีไทยสากลในสังคมซึ่งถ้านักเรียนได้ดูในรายการของ คุณพระช่วยนะคะหรือว่าจะเป็นรายการ The Masked Singer นะคะนักเรียนก็จะเห็นได้ว่าวงดนตรีเนี่ยจะมีการผสมผสานทั้งวงดนตรีไทยนะคะกับวงดนตรีสากล นะคะรวมกับวงดนตรี ของต่างชาติเข้ามาผสมผสานด้วยนะคะ ฉะนั้นอันนี้นะคะก็แสดงให้เห็นถึงการเปลี่ยนแปลงตาม ยุคสมัยนะคะ เรามาดูปัจจัยสุดท้ายนะคะ ปัจจัยด้านการสืบทอดดนตรีของศิลปินนะคะ ในอดีตการสืบทอดดนตรีของศิลปินดนตรีนะคะ จะเป็นการเรียนรู้ในสำนักดนตรี มีครูนะคะเป็นศูนย์กลางของความรู้ มีสำนักดนตรีที่เป็นเจ้านาย ข้าราชการหรือผู้มีฐานะทางสังคมและเศรษฐกิจนะคะเป็นผู้อุปถัมภ์ ซึ่งในปัจจุบันเนี่ยก็ได้เปลี่ยนแปลงไปจากเดิมนะคะ ครูดนตรีรุ่นเก่าเนี่ยก็ไปเป็นผู้เชี่ยวชาญ ผู้ทรงคุณวุฒิในสถานศึกษาต่างๆ การสืบทอดดนตรีไทยนะคะ ก็พัฒนาให้สอดคล้องกับการก้าวไปของโลกนะคะ สมัยใหม่ โดยได้เข้าสู่ระบบการเรียนการสอนนะคะ ในสถาบันการศึกษาที่มีการศึกษาในวังหรือในวัด นะคะ ซึ่งในอดีตเนี่ยเราจะเป็นการศึกษาในวังหรือในวัดนะคะ แต่ว่าอันนี้จะเป็นการศึกษาในสถาบันการศึกษา นะคะ ในขณะเดียวกันนักเรียนในโรงเรียนนะคะ ก็ก้าวเข้าสู่การเรียนดนตรีนะคะ ไม่ว่าจะเป็นในระดับปริญญาตรี ในระดับปริญญาโท และปริญญาเอกนะคะ ผู้ที่มีความรู้ความสามารถเนี่ยก็ได้กลับเข้ามาเป็นครูอาจารย์นะคะ ร่วมกันกับผู้ทรงคุณวุฒิทางด้านดนตรีไทย แล้วก็มาเป็นครูผู้สอนดนตรีให้แก่นักเรียนรุ่นต่อๆมานะคะ ระบบการสืบทอดดนตรีไทยที่กล่าวมาเนี่ยก็ส่งผลให้นักเรียนมีโอกาสเรียนดนตรีไทยกันได้อย่างกว้างขวาง มีตำราเรียนดนตรี เครื่องดนตรี และก็สื่อการเรียนการสอนที่ทันสมัย เอื้ออำนวยให้นักเรียนเนี่ยได้ศึกษาหาความรู้นะคะ ซึ่งถือว่าเป็นปัจจัยสำคัญที่ทำให้วิชาการดนตรีไทยเนี่ยดำรงอยู่คู่กับสังคมและก็วัฒนธรรมต่อไป เราจะเห็นได้ว่าทั้งหมดนี้นะคะ เป็นปัจจัยที่ทำให้งานดนตรีนั้นได้รับการยอมรับนะคะ ถ้านักเรียนดูจากรูปภาพนะคะ อันนี้นะคะ คุณครูที่มาสอนงานดนตรีนะคะ ก็ครั้งหนึ่งก็เคยเป็นลูกศิษย์เป็นนักเรียนนะคะ ในรั้วของวิทยาลัยนาฏศิลป์เหมือนกันนะคะ เมื่อมีคุณวุฒิมีความรู้ความสามารถเมื่อจบการศึกษาก็ได้ผันตัวเองนะคะ มาเป็นครูนะคะ ผู้ให้ความรู้ประสิทธิ์ประสาทวิชาแก่นักเรียนเช่นเดียวกันนะคะ เป็นไงคะ ก็จบลงแล้วนะคะสำหรับ เรื่องปัจจัยที่ทำให้งานดนตรีได้รับการยอมรับจากสังคมนะคะ เมื่อนักเรียนเรียนจบแล้วนะคะ คุณครูมีแบบทดสอบหลังเรียนนะคะ ให้นักเรียนได้ทำกันนะคะ ในห้องเรียนออนไลน์ สายชั้นม.3 รุ่นที่ 20 โรงเรียนเทศบาล 1 วัดประตูสารทาง Facebook นะคะ ซึ่งก็จะทำใน Google Form นะคะ หวังว่านักเรียนจะทำได้คะแนนเต็มกันทุกคนนะคะสำหรับวันนี้คุณครูก็จบเพียงเท่านี้ แล้วก็ในสัปดาห์หน้าจะเป็นเนื้อหาอะไรเรามา ติดตามกันในครั้งต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ